เป็นเรื่องราวของจ่าสิบเอกนาวิกโยธินเจค คาร์เตอร์ที่ได้ลาพักร้อนเพื่อกลับมาเยี่ยมครอบครัวแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อลิลลี่ที่เป็นน้องสาวเขาถูกจับตัวไปโดยกลุ่มผู้ก่อการร้ายเลยทำให้ตัวเขาต้องไปพัวพันกับคดีลับและยังต้องช่วยน้องสาวเขาไปด้วยสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า The Marine 3 Homefront คนคลั่งล่าทะลุสุดขีดนรกซึ่งในหนังเรื่อง The Marine ก็มีทั้งหมด 6 ภาคนะครับและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงภาค 3 กันแล้วเรื่องราวในภาคนี้จะเป็นอย่างไรเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่ฤดูร้อนในปี 2013 เจค คาร์เตอร์ที่มีอายุ 18 ปีหลังจากจบ high school แล้วเขาก็ตัดสินใจสมัครเข้านาวิกโยธินสหรัฐและได้รับการฝึกสุดโหดต่างๆที่พร้อมลุยทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศนะครับซึ่งมันก็ทำให้เจคต้องจากบ้านไปเป็นระยะเวลานานเลยทำให้ตัวคนนั้นตัดสินใจที่จะลาพักร้อนเพื่อกลับมาหาครอบครัวเขาแต่ทว่าพ่อกับแม่ของเจคก็ได้เสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีก่อนแล้วเลยทำให้ตอนนี้ครอบครัวเขามีแค่น้องสาว2คนจากนั้นเจค คาร์เตอร์ก็นั่งรถประจำทางเพื่อกลับมายังบ้านเขาที่บิตตันพอลงมาจากรถเขาก็เจอกับฮากินเพื่อนตำรวจของเขาซึ่งทั้งคู่ก็ทักทายกันตามภาษาเพื่อนนะครับซึ่งในตอนนั้นด้านฮากินก็มารอรับเจคเพื่อจะไปส่งเจคที่บ้านแต่ในระหว่างทางด้านเจคนั้นเขาก็ถามถึงลิลลี่น้องสาวเขาไปว่าเธอเป็นยังไงบ้างฮากินก็ได้บอกกลับมาว่าลิลลี่นั้นก็ปกติดีแต่ตอนนี้กำลังหางานทำอยู่เนื่องจากว่าตอนแรกนั้นเธอทำงานอยู่ที่ร้านเชตันแต่หลังจากทำได้ไม่นานเธอก็ไปด่าเจ้าของร้านสยับเลยทำให้เธอนั้นถูกไล่ออกมาด้านเจคที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับตกใจนะครับแต่ฮากินก็ได้บอกกับเจคไปว่าลิลลี่ก็คือลิลลี่เธอแสบอยู่แล้วพอเดินทางมาถึงด้านลิลลี่และอแมนดาทั้งคู่นั้นก็กำลังเตรียมของกินเพื่อปาร์ตี้ฉลองให้กับพี่ชายที่ได้กลับมาพอเจคก้าวขาลงมาจากรถด้านอแมนดาก็ได้พุ่งเข้าไปกอดพี่ชายสุดที่รักของเธอก่อนที่ลิลลี่น้องสาวคนเล็กจะได้วิ่งเข้ามากอดด้วยจากนั้นทั้ง4คนก็ได้จัดปาร์ตี้เล็กๆในครอบครัวเพื่อฉลองการกลับมาของเจคตอนที่กำลังฉลองกันอยู่นั้นด้านเจคเขาก็ถามทุกคนไปว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแถมยังดูเธอไปอีกด้วยว่าการทำพฤติกรรมแบบนั้นกับเจ้าของร้านมันไม่ดีเป็นอย่างมากและคำดูของเจคมันก็ทำให้บรรยากาศในงานปาร์ตี้เนี่ยถึงกับ drop ลงนะครับจากนั้นหนังก็ตัดไปที่แบงค์ในบิตตันซึ่งในแบงค์เนี่ยก็ดูปกติดีนะครับก่อนที่ผู้จัดการเขตจะเดินเข้ามาแจ้งกับเลขาว่าตัวของเขานั้นจะต้องรีบไปเคลียร์งานให้เสร็จเพื่อจะไปส่งลูกแต่ทว่าในตอนนั้นมันก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาซึ่งพวกมันก็ได้ปกปิดใบหน้าเข้ามาด้วยเดาได้เลยนะครับว่าพวกนี้เนี่ยเป็นคนร้ายแน่นอนก่อนที่พวกมันจะสั่งให้ทุกคนที่อยู่ในแบงค์หมอบลงจากนั้นหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายที่มีชื่อว่าโจนาโป๊ปมันก็ได้มุ่งเข้าไปหาผู้จัดการเขตทันทีและได้สั่งให้ผู้จัดการเขตนำเงินสดมาให้กับพวกมันเนื่องจากว่าตอนนี้พวกมันได้จับตัวภรรยาและลูกของเขาไว้แล้วผู้จัดการเขตที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบสั่งให้เลขาเนี่ยไปแจ้งกับพนักงานเพื่อนำเงินมาให้กลุ่มผู้ก่อการร้ายกลุ่มนี้นะครับหลังจากที่พวกคนร้ายได้รับเงินสดจำนวนมากไปแล้วพวกมันก็เดินตรงมาอยู่กลางแบงค์และในตอนนั้นพวกมันก็นำเงินสดมาเทกองไว้กับพื้นพร้อมเทน้ำมันลงไป ก่อนที่โจนาโป๊ปจะได้หยิบไฟแช็กขึ้นมาและพูดว่าตัวคนนั้นไม่ชอบนายธนาคารรวมไปถึงความโลภที่กำลังกัดกินประเทศของเราพร้อมกับทำการเผากองเงินสดที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขาและเดินออกไปทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากนั้นหนังก็ตัดกลับมาที่บ้านของเจคเขาก็กำลังยืนดูรูปครอบครัวของตัวเองที่แปะอยู่บนตู้เย็นก่อนที่อแมนดาจะเดินมาเห็นและบอกกับเจคว่าพ่อกับแม่เนี่ยภูมิใจในตัวของเจคที่เจคนั้นตัดสินใจไปรับใช้ชาติในวันนั้นและมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าด้านอแมนดานั้นเธอมีหนี้สินที่ต้องแบกรับมากมายรวมไปถึงบ้านหลังนี้เธอเลยคิดว่าเธอจะต้องขายบ้านด้านเจคที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกสงสารน้องสาวตัวเองขึ้นมาและพยายามจะเสนอวิธีช่วยแต่ก็ถูกอแมนดาปฏิเสธเนื่องจากว่าเธอคิดว่าพี่ชายของเธอนั้นทำเพื่อครอบครัวมามากแล้วและในจังหวะที่ลิลลี่เดินเข้ามาในบ้านเพื่อถามหารองเท้าบูทเจคจึงถามเรื่องการเรียนของลิลลี่กับอแมนดาไปแต่ทว่าอแมนดาเนี่ยก็บอกให้เจคไปถามเองนะครับซึ่งด้านเจคเนี่ยเขาก็ถามลิลลี่นะครับว่าจะไปไหนลิลลี่ก็บอกว่าเธอจะไปข้างนอกกับดาเลนซึ่งด้านเจคเนี่ยเขาก็จำได้ว่าลิลลี่นั้นไม่ชอบดาเลนเพราะดาเลนนั้นเคยขายปูนให้กับพวกเด็กๆซึ่งการพูดของเจคในครั้งนี้มันก็ทำให้ลิลลี่เนี่ยไม่พอใจพอเรื่องนี้มานานแล้วก่อนที่เธอนั้นจะเดินไปหาดาเลนดาเลนได้เห็นว่าเจคอยู่หน้าประตูบ้านเขาก็ถามกับลิลลี่ไปว่าพี่ชายของเธอเนี่ยกลับมาแล้วหรอและดูเหมือนว่าจะโหดเหมือนเดิมเลยนะแต่ในขณะนั้นด้านเจคก็ได้เดินมาชวนดาเลนไปดื่มเบียร์ลิลลี่ที่เห็นแบบนั้นก็รีบตัดบทด้วยการบอกว่าเจคไม่ใช่พ่อของเธอก่อนจะบอกให้ดาเลนขับรถออกไปซึ่งด้านดาเลนเนี่ยก็รีบซิ่งไปทันทีนะครับตัดมาที่ลานขยะข้างแม่น้ำที่เต็มไปด้วยซากเรือโจนาโป๊ปก็กำลังคุยผ่านโทรศัพท์ว่าเกิดปัญหาขึ้นว่าการประชุมของคนรวยที่จะไประเบิดน้ำถูกเปลี่ยนเวลาเลยทำให้แผนการที่พวกเขาจะลงมือในครั้งนี้เนี่ยต้องปรับมาเร็วขึ้นมากกว่าเดิมด้านแจ็คสันที่กำลังเตรียมเงินใส่กระเป๋าอยู่นั้นก็บอกกับโจนาโป๊ปว่าจะจัดการทุกอย่างทันแน่นอนจากนั้นโจนาโป๊ปก็เดินเข้ามาในโกดังที่ลูกน้องกำลังได้ทำงานกันอยู่พร้อมก็บอกถึงเรื่องการเลื่อนแผนการเลยทำให้ต้องจัดการรถให้เสร็จพรุ่งนี้เช้าก่อนที่แจ็คสันจะแจกเงินให้กับทุกคนพร้อมกำชับกับการเตรียมระเบิด RDX ให้พร้อมในวันพรุ่งนี้ด้านเอกเกิดที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่มั่นใจในตัวของแจ็คสันและแผนการของโจนาโป๊ปพร้อมกับย้ำเตือนไปว่าคนที่จะซื้อระเบิด RDX นั้นเป็นสายของเอกเกิดแต่โจนาก็บอกกลับไปว่าเพื่อความสมบูรณ์ของแผนการพรุ่งนี้จะรู้เองพร้อมกับเดินออกไปจากนั้นหนังก็ตัดมาที่บ้านแห่งหนึ่งเจก็ได้แวะมาดื่มเหล้าซึ่งมันก็ทำให้เขาได้เจอเพื่อนเก่าอย่างเพตันนะครับเพตันเลยอยากเลี้ยงเหล้าเจคแต่ก็ถูกปฏิเสธนะครับเพราะว่าเขารอหากินอยู่ก่อนที่เขานั้นจะถามเพตันไปว่าเห็นเขาไหมแต่ทว่าเพตันก็เห็นแค่ดาเลนและลินลี่นั่งดื่มด้วยกันอยู่อีกริมฟากหนึ่งของบาร์ซึ่งด้านเจคได้เห็นเหมือนกันเขาก็พยายามจะไม่สนใจนะครับแต่ไม่ทันไรทั้งคู่นั้นก็โดนขัดจังหวะจากคนในร้านที่ได้เข้ามาหาเรื่องเพตันที่ยืนขวางทางอยู่นะครับเลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะจนเกิดการชกต่อยกันนะครับเจคเลยพยายามเข้าไปห้ามไว้แต่ทว่าเขาก็โดนหาเรื่องไปด้วยเขาเลยต่อยสวนกลับไปจนทำให้เรื่องเนี่ยมันใหญ่มากกว่าเดิมนะครับดาลิลลี่ที่เห็นพี่ชายกำลังมีเรื่องอยู่นั้นเธอก็ไม่พอใจและรีบเดินออกไปจากร้านและได้สวนทางกับฮากินที่เดินเข้ามาเจอเจคที่จัดการคนในร้านที่เข้ามาหาเรื่องเพื่อนของเจคจนสลบไปตัดไปด้านฮากินเขาก็เดินมาหาเจคหลังจากที่เจคให้ปากคำตำรวจเสร็จซึ่งด้านฮากินเนี่ยก็ตอบว่าเจคไปนะครับที่กลับมาสร้างปัญหาทั้งเรื่องครอบครัวและเรื่องในบาร์ขณะเดียวกันด้านอแมนดาก็ได้ขับรถเข้ามาฮากินจึงได้บอกให้อแมนด้านั้นพาเจคกลับบ้านไปก่อนที่เขานั้นจะเดินออกไป ในตอนนั้นด้านเจคเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าอแมนดามาได้ยังไงจนเขาได้รู้ว่าอแมนดานั้นกำลังคบกับฮากินและฮากินก็เป็นคนบอกให้เธอมาที่นี่ด้านเจคที่รู้แบบนั้นมันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่พอใจนะครับแต่ทว่าอแมนดาเนี่ยก็ไม่พอใจเช่นกันที่เจคเป็นแบบนี้และได้บอกกับเจคว่าทุกคนโตแล้วไม่ต้องการให้เจคมาคอยปกป้องตลอดเวลาอีกแล้วพร้อมเรียกให้เจคขึ้นรถและกลับบ้านไปด้วยกันตัดมาที่ร้านขยะในวันต่อมาตอนนี้ดาเรนก็กำลังซ่อมรถที่แบตเตอรี่หมดอยู่กับลินลี่ในขณะที่ซ่อมอยู่นั้นลินลี่เนี่ยก็ได้ชวนดาเรนไปกินมื้อค่ำที่บ้านนะครับพอด้านเจคอยากรู้จักเขามากกว่านี้แต่ทางดาเรนเนี่ยก็ไม่มั่นใจและบอกเหตุผลไปว่าตัวคนนั้นไม่ค่อยชอบเจคสักเท่าไหร่นักพอเจคเป็นทหารและเหมือนกับพ่อเลี้ยงและยังแสดงนิสัยไม่ดีอีกด้วยซึ่งดาลิลลี่เนี่ยก็เข้าใจดาเรนนะครับก่อนจะเข้าไปจูบดาเรนเพื่อให้กำลังใจในขณะเดียวกันทางด้านโจนาโป๊ปเอกเกิดและลูกน้องอีกหนึ่งคนก็กำลังจะเข้าไปทำการซื้อระเบิด RDX กับพ่อค้าระเบิดซึ่งการซื้อขายในตอนแรกนั้นก็เหมือนจะราบรื่นนะครับแต่แล้วสายของเอกเกิดก็ต้องการเงินเพิ่มพอเอกเกิดนั้นเลื่อนเวลานัดขึ้นมาเลยทำให้ตัวคนนั้นต้องรีบหาของมาให้ด้านโจนาโป๊ปที่รู้แบบนั้นเขาก็ไม่พอใจนะครับที่ผิดข้อตกลงและได้จัดการสายของเอกเกิดทิ้งแต่ทว่าพอสิ้นเสียงปืนแล้วในตอนนั้นมันก็มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องขึ้นมาและเสียงผู้หญิงคนนั้นมันก็คือเสียงของลิลลี่ที่แอบดูอยู่กับดาเลนนะครับโจนาโป๊ปที่เห็นแบบนั้นมันก็สั่งให้ลูกน้องไปจัดการเด็กผู้หญิงคนนั้นทิ้งทันทีซึ่งทางด้านดาเลนก็รีบพาลิลลี่ขึ้นรถหนีออกไปนะครับแต่ทว่ารถเนี่ยมันก็ยังซ่อมไม่เสร็จเลยทำให้ดาเลนนั้นสตาร์ทรถไม่ติดด้านลิลลี่ที่รีบขึ้นรถมาแล้วเขาก็รีบโทรไปหาอแมนดาเพื่อขอความช่วยเหลือทันทีพร้อมบอกไปว่ามีคนยิงกันที่ร้านขยะและให้มาช่วยด้วยแต่สุดท้ายก็ไม่ทันเพราะตอนนั้นลูกน้องของโจนาโป๊ปได้มาถึงพอดีและได้จับตัวของทั้งคู่ไปตัดกลับไปด้านอแมนดาหลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากลิลลี่แล้วเธอก็รีบโทรไปหาเจคทันทีพร้อมบอกเจคไปว่าลิลลี่เจอคนที่ยิงกันและเสียงของเธอนั้นก็ดูสั่นกลัวเป็นอย่างมากและต้องการความช่วยเหลือด้วยและเธอก็ลองโทรไปหาฮากินแล้วแต่ทว่าฮากินเนี่ยก็ไม่รับด้านเจคที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบคว้าปืนลูกซองและรีบขับรถออกไปจากนั้นหนังก็ตัดไปที่โกดังของโจนาโป๊ปตอนนั้นโจนาโป๊ปและเอ็กเกิดก็ได้พาตัวประกันซึ่งก็คือลิลลี่และดาเลนเข้ามาอยู่ที่นี่ด้านแจ็คสันที่เห็นแบบนั้นเขาก็ไม่พอใจนะครับเพราะวันนี้มันไม่ได้อยู่ในแผนการของพวกเขาซึ่งเอ็กเกิดเนี่ยก็เห็นด้วยกับแจ็คสันนะครับแต่ทว่ามันก็มีลูกน้องอีกคนบอกว่าต้องจัดการเด็กคนนี้ทิ้งเพราะว่าเด็กคนนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการเหมือนกันด้านโจนาโป๊ปที่เห็นแบบนั้นเขาจึงตัดจบโดยการจับให้ทั้งคู่แยกกันแต่ก่อนจับไปครั้งนั้นลูกน้องของโจนาโป๊ปเนี่ยก็ได้เอาโทรศัพท์ของลิลลี่มาให้กับโจนาโป๊ปนะครับซึ่งโจนาโป๊ปเนี่ยก็ได้บอกกับลิลลี่ไปว่าห้ามเอาโทรศัพท์ขึ้นเรือก่อนจะหันไปถามเอ็กเกิดว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่กันถึงจะเสร็จด้านเอ็กเกิดก็ตอบกลับมาว่าใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงจากนั้นหนังก็ตัดกลับมาที่เจคที่วิ่งผ่านป่ามายังรถของดาเลนแต่ก็พบว่าไม่มีใครอยู่นี่แล้วแต่ทว่าในตอนนั้นลูกน้องของโจนาโป๊ปก็ได้โผล่มาพร้อมกับแบกศพของพ่อค้าระเบิดมาฝังในป่านะครับด้านเจคที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบตามไปก่อนจะใช้ปืนจ่อและทุบไปใส่พร้อมถามหาลิลลี่น้องสาวของเขาไปด้านลูกน้องของโจนาโป๊ปที่ไม่มีทางเลือกมันก็ได้บอกลางของโจนาโป๊ปไปว่าโจนาโป๊ปนั้นอยู่บนเรือแต่ขณะเดียวกันตอนนั้นก็มีลูกน้องอีกคนโผล่มาจากด้านหลังของเจคพร้อมเอาปืนมาจ่อที่หลังของเจคไว้แต่ทว่าด้านพระเอกของเรานั้นก็ได้ใช้ทักษะนาวิกโยธินปัดปืนที่จ่อตัวเขาออกไปจนทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้นระหว่างการต่อสู้กันนั้นด้านลูกน้องของโจนาโป๊ปเนี่ยมันก็สู้ไม่ได้นะครับจนสุดท้ายแล้วมันก็โดนเจคจัดการลงไป จากนั้นเจก็โทรไปหาอแมนดาและบอกให้อแมนดานั้นโทรหาฮากินก่อนจะได้มุ่งหน้าไปท่าเรือทันทีแต่ระหว่างที่กำลังย่องตามทางไปนั้นเขาก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่ถือปืนอยู่นะครับเจคที่เห็นแบบนั้นเขาเลยทุบไปใส่ชายคนนั้นจนสลบไปแต่ทว่ามันก็มีชายหลายคนเดินเข้ามาหาเจคพร้อมบอกให้เจควางปืนลงก่อนจะได้รู้ว่าต้นเสียงที่บอกคนนั้นคือเจ้าหน้าที่ FBI ที่มีชื่อว่าเวลเขาจึงยอมวางอาวุธลงก่อนที่เจ้าหน้าที่เวลจะได้มาค้นกระเป๋าตังค์ของเจคเพื่อดูว่าเจคเป็นใครก่อนจะพบว่าเจคนั้นเป็นคนท้องถิ่นและยังเป็นนาวิกโยธินที่ยังประจำการอยู่อีกด้วยหลังจากที่รู้แบบนั้นด้านเจคเนี่ยเขาก็ได้บอกไปนะครับว่าตอนนี้น้องสาวคนนั้นโดนจับตัวไปส่วนทางด้านของฝั่งฮากินที่ได้รับแจ้งจากเจคแล้วเขาก็รีบมาที่ป่าทันทีและได้เจอศพตามที่เจคได้บอกไว้เขาจึงสั่งให้ลูกน้องโทรไปหาตำรวจรัฐแต่ก็ถูกขัดจังหวะโดยเจ้าหน้าที่ FBI นะครับที่ได้เข้ามาแนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่าทอมสันซึ่งในตอนนั้นด้านฮากินเนี่ยเขาก็ได้บอกสถานการณ์ตอนนี้ไปว่าตอนนี้มีเด็ก2คนหายตัวไปก่อนที่อแมนดาจะได้พูดขึ้นมาว่าหนึ่งในเด็กนั้นก็คือน้องสาวของเธอจากนั้นหนังก็ตัดมาที่โกดังของ FBI เจ้าหน้าที่เวลก็ได้บอกกับอแมนดาว่าลิลลี่นั้นน่าจะโดนจับไว้บนเรือและคดีนี้มันก็คงเป็นคดีลักพาตัวไม่ได้แล้วก่อนที่เจ้าหน้าที่ทอมสันจะได้อธิบายต่อว่าโจนาโป๊ปนั้นอยู่ในบัญชีดำมาสักพักหนึ่งแล้วก่อนที่เวลจะได้เสริมประวัติของโจนาโป๊ปให้ฟังแต่จากที่เล่ามานั้นด้านอแมนดาเนี่ยเขาก็สนใจแค่เพียงว่าจะช่วยลิลลี่ยังไงนะครับซึ่งตอนนั้นเจคเนี่ยก็อาสาจะเข้าไปช่วยด้วยแต่ทว่าเจ้าหน้าที่เวลก็เลือกไปกับลูกน้องเท่านั้นและเขาก็จะเริ่มบุกทันทีเมื่อสายของเขาให้สัญญาณมาตัดกลับไปที่ฐานของโจนาโป๊ปตอนนั้นด้านเอ็กเกิดก็ได้แต่งตัวปลอมเป็นตำรวจนะครับและยังมีรถตำรวจปลอมไปใช้งานอีกด้วยซึ่งด้านโจนาโป๊ปเนี่ยก็ได้กล่าวให้กำลังใจทุกคนในทีมนะครับและบอกว่าทุกคนนั้นจะได้ยินเสียงของเราแต่ในขณะที่เขากำลังวางแผนอยู่นั้นเครื่องดักสัญญาณโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณขึ้นนะครับโจนาโป๊ปจึงรีบเดินมาหาคนที่ใช้โทรศัพท์ทันทีเพราะสิ่งที่เขาไม่ต้องการมากที่สุดก็คือมีคนแหกกฎนะครับและหนึ่งในกฎนั้นเนี่ยมันก็คือการมีโทรศัพท์มือถืออยู่บนเรือลำนี้จนไปเจอเอ็กเกิดกำลังคุยโทรศัพท์กับใครบางคนอยู่ด้านโจนาโป๊ปที่เห็นแบบนั้นเขาก็ชักปืนออกมาและจ่อไปที่เอ็กเกิดทันทีซึ่งด้านเอ็กเกิดเนี่ยมันก็รีบตอบกลับมานะครับว่ามันกำลังโทรหาแฟนของมันอยู่ที่อยู่ทาโฮมาเพราะว่าตอนนี้เธอตั้งท้องได้4 เดือนแล้วแต่ทว่าด้านโจนาโป๊ปเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อนะครับและบอกกับเอ็กเกิดว่ากฎก็คือกฎพร้อมกับจะลั่นไกไปใส่เอ็กเกิดทันทีแต่ทว่าด้านเอ็กเกิดเนี่ยเขาก็ยืนยันเช่นกันนะครับว่าเขาโทรกลับไปหาแฟนจริงๆโจนาโป๊ปที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้บอกให้เอ็กเกิดต่อสายกลับไปหาเบอร์เมื่อกี้ปรากฏว่าคนที่รับก็คือแฟนของเอ็กเกิดจริงๆนะครับด้านโจนาโป๊ปที่เห็นแบบนั้นเขาก็กำชับกับเอ็กเกิดไปว่าถ้าเกิดจะโทรหาแฟนอีกให้แจ้งเขาก่อนตัดไปที่ลิลลี่ที่ถูกมัดไว้กับเก้าอี้ด้านโจนาโป๊ปเนี่ยก็ถามลิลลี่นะครับว่าวันนี้เธอไปทำอะไรตรงนั้นพร้อมถามต่อว่าเธอชอบคนรวยหรือไม่ซึ่งด้านลิลลี่เนี่ยก็ไม่รู้นะครับด้านโจนาโป๊ปเลยถามคำถามสุดท้ายกับลิลลี่ไปว่าเธอมีความสุขกับโลกนี้หรือไม่ซึ่งด้านลิลลี่เนี่ยก็ตอบว่าไม่นะครับด้านโจนาโป๊ปที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ตอบไปว่าเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันก่อนจะบอกให้เท็ดดี้เฝ้าลิลลี่ไว้หลังจากที่โจนาโป๊ปออกไปเท็ดดี้ก็พยายามเข้ามาทำความรู้จักกับลิลลี่นะครับและพยายามจะลวนลามเธอด้วยแต่ทว่าด้านลิลลี่เนี่ยเธอก็ไม่ยอมนะครับและพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือออกมา ทันใดนั้นก็มีคนเดินเข้าประตูมาและจัดการเท็ดดี้ทิ้ง พอจัดการเสร็จเขาก็แนะนำตัวเองไปว่าเขามีชื่อว่าอเล็กซิม เป็นเจ้าหน้าที่ส่วนกลางและเป็น FBI ที่จะเข้ามาช่วยลิลลี่ออกไป แต่ก่อนจะออกไปนั้นดาลิลลี่เนี่ยก็อยากตามหาดาเลนก่อนนะครับ เลยทำให้ทั้งคู่นั้นต้องไปตามหาดาเลนด้วยกัน ตัดกลับมาห้องที่ลิลลี่เคยถูกจับไว้ ในตอนนั้นคาเซลก็เดินเข้ามาเจอกับเท็ดดี้ที่โดนจัดการทิ้งลงไปนะครับ คาเซลได้เห็นแบบนั้นเขาก็รีบเดินไปเช็คดาเลนทันที ก่อนจะพบว่าดาเลนและลิลลี่นั้นได้หนีไปแล้ว คาเซลได้เห็นแบบนั้นเขาก็รีบไปแจ้งโจนาโป๊ปทันที หลังจากที่ทราบเรื่องแล้วเขาก็ได้สั่งให้คาเซลไปตามตัวทั้งคู่กลับมา เพราะเขากลัวว่าจะถูกเปิดเผยตำแหน่งออกไป แต่ทว่าตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าแจ็คสันเนี่ยได้บอกว่า ตอนนี้พวกเรากำลังโดนเล็งอยู่ พร้อมให้โจนาโป๊ปดูผ่านกล้องส่องทางไกล ว่ากำลังมีเจ้าหน้าที่ส่วนกลางกำลังมาที่เรือนี้ ซึ่งมันก็ทำให้โจนาโป๊ปเนี่ยคิดนะครับว่ามันต้องมีคนบอกเจ้าหน้าที่ส่วนกลางแน่นอน แต่ทว่าด้านแจ็คสันเนี่ยเขาก็บอกไปว่าไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าพวกเรามีอาวุธเยอะแยะที่สามารถจัดการกับเจ้าหน้าที่ส่วนกลางได้ โจนาโป๊ปที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ถามกลับไปนะครับว่าเราจะทำสำเร็จจริงไหม ซึ่งแจ็คสันเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าสำเร็จแน่นอน ตัดกลับมาที่ทางของ FBI เจ้าหน้าที่เวลก็ได้สั่งให้ทุกคนนั้นเตรียมตัวบุกเข้าไปทันที เมื่อเจคได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบทักท้วงนะครับเพราะว่าลิลลี่น้องสาวเขายังอยู่ในนั้น แต่เจ้าหน้าที่เวลก็ตอบกลับไปว่าพวกเขามีแผนแล้ว และยังได้บอกให้เจคไสหัวไปด้วย เจคที่ได้ยินแบบนั้นมันก็ทำให้เขาเนี่ยหัวร้อนขึ้นมานะครับจนทำให้ทั้งคู่นั้นเข้ามาเถียงกันต่อ หากินได้เห็นแบบนั้นก็พยายามจะเข้ามาห้ามไว้ แต่ทว่าด้านเจคเนี่ยก็ไม่ยอมหยุดนะครับจนมี FBI 2 คนพยายามจะเข้ามารวบตัว แต่เจคได้หัวร้อนและอารมณ์ฉุนเฉียวอยู่แล้ว เขาก็ได้สวน FBI 2 คนนั้นจนร่วงลงไป ด้านหากินนี่เห็นท่าไม่ดี เขาก็ได้ชักปืนออกมาเพื่อจะหยุดเจคและได้จับเจคใส่กุญแจมือเอาไว้และพาตัวออกไป ตัดกลับไปด้านโจนาโป๊ปตอนนี้ พวกเขาก็เตรียมอาวุธครบมือเพื่อไปจัดการกับ FBI พร้อมสั่งการให้แต่ละคนนั้นไปประจำจุดแต่ละจุด ส่วนทางด้านอเล็กซิมที่เห็นท่าไม่ดีแล้ว เขาจึงบอกให้ลิลลี่กับดาเลนนั้นเข้าไปหลบในห้องก่อน พร้อมสั่งให้ล็อกประตูไว้ด้วย เมื่อลิลลี่กับดาเลนรู้สึกปลอดภัยแล้ว พวกเขาก็ดีใจมากนะครับที่แต่ละคนนั้นยังไม่เป็นอะไร ก่อนจะได้เข้าไปกอดกันด้วยความดีใจ ตัดกลับมาภายนอกเรือทางด้าน FBI ตอนนี้ก็กำลังเตรียมการบุกเข้าไป ส่วนทางด้านฝั่งของโจนาโป๊ปก็กำลังประจำจุดแต่ละจุดเพื่อรอจัดการกับพวก FBI เมื่อเห็นเป้าหมายแล้วด้านโจนาโป๊ปเนี่ยก็ไม่รอช้า และจัดการกระหน่ำยิงไปใส่ก่อนทันที เรียกได้ว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะครับจนด้านฝั่งของโจนาโป๊ปนั้นสามารถจัดการ FBI ไปได้ทีละคนสองคนระหว่างที่ปะทะกันนั้นด้านฝั่งของโจนาโป๊ปก็กระหน่ำยิงไปใส่ด้าน FBI แบบไม่หยุดยั้งราวกับว่ากระสุนเนี่ยมีไม่จำกัดนะครับซึ่งทางด้านฝั่ง FBI นั้นยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดน แต่ทว่าฝั่งของโจนาโป๊ปยิงได้ยังคมเหมือนกับจับวางนะครับจนทำให้ FBI แต่ละคนนั้นโดนกระหน่ำยิงจนหมด ซึ่งในตอนนั้นด้านอเล็กซิมก็รีบวิ่งมาตีเนียนนะครับว่าตัวเองนั้นได้ร่วมจัดการ FBI ด้วย ส่วนทางด้านฝั่งลิลลี่และดาเลนที่หลบอยู่ในห้องกันนั้น พอเสียงปืนสงบลงทั้งคู่ก็รีบหนีออกไป ตัดกลับไปด้านฮากินเขาก็ได้ขับรถพาเจคเข้ามาจอดในป่า ก่อนจะปลดกุญแจมือและยื่นปืนพกให้ไป และบอกให้เจคนั้นใช้ให้ฉลาดนะครับซึ่งด้านเจคเนี่ยก็เข้าใจว่าต้องการจะสื่ออะไร เขาจึงรับปืนและตบบาขอบคุณไป ตัดกลับมาบนเรือตอนนี้ด้านอเล็กซิมก็ได้ใช้โทรศัพท์มือถือแอบโทรไปหาเจ้าหน้าที่เวลด้วยความโมโหที่ว่าทำไมถึงต้องเปิดฉากยิงขึ้นทั้งที่มีเด็ก2คนบนเรือแต่ทว่าเจ้าหน้าที่เวลก็ตอบกลับไปแค่ว่ารู้แล้วและยังถามถึงข้อมูลของแผนการของโจนาโป๊ปด้วยว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่และใช้อะไรแต่ทว่าในตอนนั้นด้านอเล็กซิมเนี่ยก็ตอบข้อมูลไปได้ไม่มากนะครับเพราะโดนคาเซลที่สงสัยในตัวเขาอยู่แล้วจัดการยิงเข้ามาใส่ด้านหลังของเขาจนทำให้ตัวคนนั้นโดนจัดการลงไปตัดกลับมาที่ดาเลนและลิลลี่ที่กำลังหนีกันตอนนี้พวกเขาก็ได้มาเจอกับเอ็กเกิร์ตซะงั้นทั้งสองคนที่เห็นแบบนั้นพวกเขาก็ได้รีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องและได้เอาไม้มายันประตูไว้เพื่อไม่ให้ใครเข้ามาแต่ประตูอีกฝั่งที่เป็นทางออกนั้นมันก็ดันถูกล็อกไว้นะครับด้านลิลลี่ที่เห็นแบบนั้นจึงรีบออกไปทางหน้าต่างแทนแต่ก็ถูกเอ็กเกิร์ตจับตัวและลากไปนะครับด้านดาเลนที่เห็นแบบนั้นเขาก็สามารถจัดการกับคนที่ฝั่งประตูเข้ามาได้และได้เอาปืนมาจ่อเอ็กเกิร์ตไว้แต่ทว่าเขาก็ไม่ได้ยิงนะครับเพราะลิลลี่เนี่ยเป็นตัวประกันอยู่เลยทำให้คนนั้นทำอะไรไม่ได้นอกจากจะวิ่งออกไปส่วนทางด้านเจคที่วิ่งมาถึงเรือแล้วเขาก็ได้ค่อยๆบุกเข้าไปในตอนนี้เข้าไปนั้นด้านเจคเขาก็ได้ใช้เหล็กจัดการกับคนร้ายในนั้นไปหนึ่งคนตัดกลับไปด้านเอ็กเกิร์ตตอนนี้เขาก็ได้พาตัวลิลลี่มาหาโจนาโป๊ปที่กำลังคุยกับคาเซลเกี่ยวกับอเล็กซิมที่พยายามโทรไปหา FBI ซึ่งในตอนนั้นด้านโจนาโป๊ปเนี่ยมันก็ถามเพื่อความแน่ใจนะครับว่าข้อมูลไม่ได้หลุดออกไปใช่ไหมคาเซลก็ยืนยันว่าใช่แน่นอนส่วนทางด้านเอ็กเกิร์ตที่อยู่ตรงนั้นเขาก็ได้พยายามบอกให้โจนาโป๊ปจัดการลิลลี่ทิ้งซะแต่ทว่าโจนาโป๊ปเขาก็ไม่ทำนะครับและถูกขัดจังหวะจากที่อแมนด้าโทรเข้ามาด้านโจนาโป๊ปที่เห็นแบบนั้นเขาก็ถามไปนะครับว่าอแมนด้าเป็นใครจนได้รู้ว่าอแมนด้านั้นคือพี่สาวของลิลลี่เขาเลยตัดสินใจรับสายนั้นและขอคุยกับ FBI ที่อยู่ตรงนั้นซึ่งด้านอแมนดาก็ได้ยื่นโทรศัพท์ให้กับเวลนะครับจากนั้นโจนาโป๊ปก็ยื่นข้อเสนอเพื่อแลกชีวิตของลิลลี่โดยการขอแลกกับรถสายตรวจจากสถานีตำรวจที่อยู่ไกลๆและให้ขับมาทางหัวเรือภายใน 20 นาทีนี้ด้านเวลที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็สั่งให้จัดการเรื่องนี้ทันทีนะครับตัดกลับไปด้านเจคตอนนี้เขาก็ได้โผล่ขึ้นมาจากท่อและค่อยๆย่องเข้าไปจนไปเจอตัวคนร้ายในตอนนั้นคนร้ายที่หันมาเห็นด้านเจคเนี่ยเขาก็รีบยิงไปใส่ทันทีซึ่งเสียงปืนที่ดังขึ้นนั้นมันก็ทำให้โจนาโป๊ปที่อยู่ด้านในได้ยินเสียงและรับรู้ทันทีว่ามีคนบุกเข้ามาด้านแจ็คสันที่ได้ยินเสียงปืนเหมือนกันเขาก็รีบวิ่งออกมาดูเหมือนกันนะครับและพบว่าเพื่อนคนนั้นถูกจัดการลงไปแล้วเขาจึงได้กระหน่ำยิงกลับไปใส่เจคทันทีในตอนที่เจคพยายามยิงต่อสู้กับแจ็คสันอยู่นั้นมันก็มีคนร้ายอีกหลายคนเข้ามาแจมด้วยและหนึ่งในคนร้ายมันก็จะมาจัดการเขาจากด้านหลังแต่ก็โดนยิงตกบันไดไปส่วนคนอื่นที่วิ่งผ่านมานั้นก็โดนจัดการเหมือนกันนะครับด้านแจ็คสันที่เห็นฝีมือของฝั่งตรงข้ามแล้วเขาก็รีบหนีเข้าเรือไปซึ่งในตอนนั้นด้านเจคเขาก็สามารถจัดการคนร้ายไปได้ทีละคนและในขณะเดียวกันรถตำรวจก็ได้มาถึงที่นี่พอดีด้านโจนาโป๊ปเลยรีบพาตัวลิลลี่ไปที่รถซึ่งเขาก็ได้รถตามที่ต้องการไว้และได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาหนึ่งคนด้วยแต่ทว่าตำรวจคนนั้นก็โดนเอ็กเกิร์จัดการทิ้งและได้เข้าไปสวมรอยแทนนะครับตัดกลับไปด้านเจคที่เดินตามหาลิลลี่อยู่นั้นเขาก็ได้มาเจอคาเซลจนทำให้ทั้งคู่นั้นเกิดการปะทะกันขึ้นและได้พยายามแย่งปืนกันจนทั้งคู่นั้นเหลือแค่มือเปล่าเลยใช้หมัดเข้าไปซัดกันระหว่างที่สู้กันนั้นด้านคาเซลได้เห็นท่าไม่ดีเขาก็ได้ชักมีดออกมาสู้ด้านเจคเลยหยิบประแจที่บังเอิญเจอในตอนนั้นเข้าไปสู้ และได้ใช้เวลาสู้สักพักจนสุดท้ายแล้วด้านคาเซลเนี่ยก็พลาดท่าโดนจับทุ่มและโดนเจคใช้ประแจเข้าไปทุบแต่ทว่าในตอนนั้นด้านแจ็คสันเนี่ยมันก็เข้ามาเจอพอดีและได้กระหน่ำยิงเข้าไปใส่เจคเจคเลยรีบโดดหนีและเข้าไปหยิบปืนก่อนจะกราดยิงกลับไปจนทำให้แจ็คสันล้มลงหลังจากที่จัดการเสร็จแล้วเขาก็รีบเดินออกไปจนได้ไปเจอกับดาเลนที่กำลังหนีอยู่เหมือนกันนะครับจนทำให้ดาเลนนั้นเกือบโดนเขายิงแต่ทว่าเจคเขาก็หยุดทันและบอกให้ดาเลนใจเย็นพร้อมถามหาลิลลี่ไปดาเลนเลยบอกกับเจคไปว่าพวกนั้นพาลิลลี่ไปที่โรงจอดรถพอรู้แบบนั้นด้านเจคและดาเลนเนี่ยก็รีบไปที่นั่นทันทีจนได้เจอกับลิลลี่นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีโจนาโป๊ปและเอ็กเกิดอยู่ด้วยเขาเลยบอกให้ดาเลนออกไปจากเรือลำนี้เพื่อที่เขานั้นจะสามารถจัดการได้อย่างสบายขึ้นสุดท้ายแล้วดาเลนก็ยอมออกไปแต่โดยดีนะครับส่วนทางด้านโจนาโป๊ปตอนนี้มันก็ทวนแผนการกับเอ็กเกิดอีกครั้งเพราะตอนนี้พวกมันเหลือไม่กี่คนแล้วเลยต้องวางแผนให้รอบคอบขึ้นเพื่อการระเบิดโครงสร้างของตึกแต่ในขณะที่คุยกันอยู่นั้นด้านเจก็ได้โผล่มาและได้จ่อปืนมาใส่ทั้งคู่พร้อมกับบอกให้ปล่อยตัวลิลลี่ไปแต่ทว่าในตอนนั้นด้านแจ็คสันที่โดนยิงและยังไม่ตายเนี่ยเขาก็ได้ใช้ประแจเข้ามาทุบเจคนะครับด้านโจนาโป๊ปที่เห็นท่าไม่ดีแล้วเขาเลยสั่งให้เอ็กเกิดพาลิลลี่ขึ้นรถจากนั้นเขาก็รีบไปดูแจ็คสันที่โดนยิงแต่ทว่าด้านแจ็คสันเนี่ยมันก็ไม่ไหวแล้วนะครับและบอกกับโจนาโป๊ปว่าให้รีบออกไปทำเพื่อพวกเราทุกคนซึ่งในตอนนั้นด้านเจคเนี่ยเขาก็ได้อาศัยจังหวะนั้นในการวิ่งหนีไปนะครับด้านโจนาโป๊ปที่เห็นแบบนั้นเขาเลยคว้าปืนขึ้นมายิงใส่ในขณะที่เจคกำลังวิ่งหนีไปแจ็คสันได้เห็นท่าไม่ดีเขาก็ได้บอกให้โจนาโป๊ปทิ้งปืนไว้และเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ต่อเองเลยทำให้โจนาโป๊ปต้องจำใจทิ้งแจ็คสันเอาไว้และขับรถออกไปกับลิลลี่และเอ็กเกิดนะครับโดยในตอนนั้นทั้ง3คนก็ได้ขึ้นรถตำรวจและมีเอ็กเกิดที่ปลอมเป็นตำรวจเป็นคนขับรถออกไปเมื่อเอ็กเกิดขับมาถึงจุดที่ฐานของ FBI ด้านโจนาโป๊ปก็ทำการโทรหาอแมนดาเพื่อจะคุยกับเวลแต่ว่าอแมนดาเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับเพราะทีนั้นอยากคุยกับลิลลี่ก่อนเธอเลยพยายามวิ่งใส่รถของโป๊ปที่กำลังขับผ่านไปด้านเวลที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งไปแย่งโทรศัพท์มาเพื่อจะคุยกับโจนาโป๊ปซึ่งโจนาโป๊ปเนี่ยมันก็ขู่เวลมานะครับว่าอย่าตามมาไม่อย่างนั้นมันจะจัดการลิลลี่ทิ้งซึ่งด้านเวลก็ยอมทำตามที่มันบอกไว้และแจ้งให้หน่วยที่อยู่ในเมืองดักรอและเขาจะตามไป จากนั้นหนังก็ตัดกลับมาในเรือที่แจ็คสันกำลังพยายามตามหาเจคซึ่งในตอนที่เจคพยายามซ่อนตัวอยู่นั้นในขณะที่แจ็คสันกำลังจะเจอเขาแจ็คสันก็โดนยิงจากใครบางคนเข้านะครับจนได้รู้ว่าคนที่ยิงนั้นก็คือดาเลนที่พยายามจะกลับมาช่วยเขาหลังจากที่รอดมาได้แล้วด้านเจคเนี่ยเขาก็ได้มาสำรวจพื้นที่เหล่านั้นที่มีร่องรอยของแผนการของโจนาโป๊ปที่วางไว้หลังจากที่ดูแล้วเขาก็รู้ว่าโจนาโป๊ปเนี่ยมีแผนการอะไรนะครับเขาเลยรีบวิ่งไปหยิบมอเตอร์ไซค์ที่ลูกน้องของโจนาโป๊ปทำไว้ก่อนจะขับตามออกไป ตัดกลับไปด้านโจนาโป๊ปตอนนี้ทั้ง3คนก็มาถึงย่านดาวเทาแล้วในขณะที่กำลังขับไปบนถนนอยู่นั้นก็โดนเจ้าหน้าที่ที่มาดักรอสกัดไว้ซึ่งโจนาโป๊ปเนี่ยก็พยายามหนีต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่สุดท้ายก็โดนเจ้าหน้าที่ทุกด้านล้อมไว้โจนาโป๊ปที่ไม่อยากโดนจับและไปนั่งแถลงข่าวนั้นเขาก็ทำการกดระเบิดทันทีก่อนจะควักปืนออกไปยิงซึ่งทั้งสองคนนั้นก็พยายามยิงต่อสู้ตำรวจจนสามารถจัดการไปได้หลายคนแต่ระหว่างที่ปะทะกันนั้นด้านโจนาโป๊ปที่เห็นท่าไม่ดีเขาก็รีบพาลิลลี่ออกมาจากรถโดยให้เอกเกิดเป็นคนยิงคุ้มกันให้ก่อนที่ลิลลี่จะโดนโจนาโป๊ปจับโยนลงไปกับพื้นเพื่อหลบกระสุนนะครับด้านลิลลี่ที่เห็นแบบนั้นเธอเลยใช้โอกาสนั้นพยายามจะหนีไปแต่สุดท้ายแล้วก็โดนโจนาโป๊ปจับกลับมาเหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านเอกเกิดที่ยังอยู่ที่รถเขาก็ได้ควักปืนพกออกมา และพุ่งออกไปจัดการตำรวจในตอนนั้นจนสามารถเก็บไปได้2คนแต่สุดท้ายแล้วเขาก็โดนตำรวจวิสามัญทิ้งนะครับด้านโจนาโป๊ปที่เห็นแบบนั้นเขาเลยพยายามจะหาทางหนีไปแต่ก็โดนฮากินหาเจอและได้จ่อปืนมาใส่ซึ่งมันก็ขู่นะครับว่าถ้าเกิดเข้ามามันจะจัดการลิลลี่ทิ้งแต่แล้วในตอนนั้นด้านเจคเนี่ยก็เดินเข้ามาเฉยๆนะครับและได้บอกไปว่าเขารู้ว่าแกเนี่ยไม่กล้ายิงหรอกเพราะเขารู้ว่าโจนาโป๊ปนั้นไม่อยากทำร้ายคนบริสุทธิ์นะครับโจนาโป๊ปเลยยอมปล่อยตัวลิลลี่ออกมาก่อนจะดวลปืนกับเจคแต่ทว่าด้านเจคเนี่ยก็เร็วกว่านะครับและจัดการยิงไปใส่อกซ้ายของโจนาโป๊ปแต่ทว่าในตอนนั้นด้านโจนาโป๊ปเนี่ยก็ยังฝืนอยู่นะครับและพยายามยิงอีกครั้งแต่ในคราวนี้ด้านเจคพี่แกก็ได้กระหน่ำยิงไปทั่วร่างของโจนาโป๊ปจนทำให้มันลงไปนอนกองกับพื้นเมื่อจัดการกับโจนาโป๊ปได้แล้วด้านเจคและหากินเนี่ยก็คิดว่าทุกอย่างจบแล้วนะครับเขาเลยรีบวิ่งเข้าไปกอดลิลลี่ก่อนจะพบว่าโจนาโป๊ปนั้นได้กดระเบิดไว้แล้วและระเบิดลูกนั้นมันก็อยู่ในรถตำรวจที่ใช้หนีออกมาจากลานขยะและพบว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะระเบิดแล้วหากินนี่เห็นแบบนั้นเขาเลยบอกให้เจคไปที่โรงเลื่อยริมน้ำเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นลานกว้างนะครับด้านเจคที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบซิ่งรถไปที่นั่นอย่างไวแต่ตอนนี้แซงไปแซงมานั้นมันก็มีรถใหญ่ขับมาขวางทางหน้าตรงเข้าโรงเลื่อยพอดีเลยทำให้เจคต้องหักเลี้ยวพุ่งเข้าไปในโรงเลื่อยแต่ด้วยความเร็วที่มากไปมันก็ทำให้รถเนี่ยพลิกคว่ำฝุ่นตลบนะครับซึ่งใครเห็นก็ว่าตายแต่ทว่าด้านเจคเนี่ยก็ไม่ตายนะครับแต่ก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันก่อนที่ตัวคนนั้นจะรีบวิ่งออกมาจากรถแต่ทันใดนั้นระเบิดก็ได้ระเบิดขึ้นซึ่งมันก็ทำให้เจคเนี่ยไม่พ้นแรงระเบิดนะครับและได้กระเด็นโดนรถตกมาลงที่พื้นแต่ทว่าพี่แกเนี่ยก็ยังไม่ตายเหมือนเดิมนะครับก่อนจะเดินไปหาลิลลี่และอแมนดาที่ด้านฮากินนั้นได้พามาถึงพอดีจากนั้นทั้ง3คนก็ได้เข้าไปกอดกันด้วยความห่วงใยในความเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก่อนที่อแมนดาจะได้แยกไปกอดฮากินด้วยความดีใจและไม่นานนักดาเลนก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์มาถึงที่นี่ดาลิลลี่ได้เห็นว่าตอนนี้ดาเลนเนี่ยยังปลอดภัยอยู่ทั้งคู่นั้นก็ได้วิ่งเข้าไปกอดกันด้วยความห่วงใยโดยที่มีเจคยืนดูทั้งคู่อยู่นะครับและมันก็ทำให้เขามั่นใจว่าดาเลนนั้นสามารถปกป้องน้องสาวเขาได้ก่อนที่เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะจบลงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Marine ในภาค 3 นี้โดยในภาคนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 4.8 คะแนนและได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก 34% ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบและเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ